สวัสดีตอนเช้าในสาวน้อยชุดสีแดง มากินข้าวเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อ คือบ่นุ่งส่งลูก ไปนุ่งส่งไวๆ หนาว เอ้ย นุ่งส่งให้เด้อ อีหล่ามาแต่เดิกพุ้นบ่ หึ อีหล่ามาแต่เดิกพุ้น มาแต่เดิกมาหยัง มาหยัง มาตลาด ตลาดขายของบ่ ถามแม่ดู ถามแม่ดู ขายดีบ่แม่วะนี่ ไปถามแม่ดู ขายเมิดบ่ ถามดู ถามแม่ขายเมิดบ่ซี้นนั่นวะนี่ หึ ไปหาโอ ไปโอ โอกินข้าวไป ไป โอมากินข้าว อยู่ในห้องนั่น ไป ไปย่างก่อนเจ้านะ ไปย่างก่อน ย่างไว้ ขอเด้อ ไปไว้ไว้พี่ พี่ ทางพี่ เออ บ่กินบ่วะนี่
บ่กินบ่
มาเว้าใกล้ๆ กินเบิดปลาได้นี่
ปลา
กินเบิดปลาเลยได้
กินเบิดปลาเลย
ได้อะไรกิน ปลาทอดต้มตำเช้าๆ เฮ้ย หนาว นั่งเขาจอดอยู่
หนาวเว้ย
อากาศหนาวจังเลย วันนี้บ่มีแดดอีกแล้ว วันนี้บ่มีแดดอีกแล้ว กินก่อน กินก่อน มากินบ่ข้าวนะ ฮะ มากินข้าวเหรอ เหยียบบ่ล่ะซับ ปิด ปิด อย่าเหยียบหมอน ถามดู บ่กินบ่เต้าหู้มาดู
เนี่ย นี่ใส่ตุ๊กตาเด้ ตุ๊กตาหันว่านอยู่ใส
โอ้ย หนาว บ่อยากฮอดบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย
ตาจะอยู่ใส
หนาว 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 <laughs> นี่หยังเฮ็ดตาเหลือกอยู่ เฮ็ดตาเหลือกอีหยัง นอนดีกว่าเนาะ ไปไหนวันนี้นอน มาจาก อันนี้เขาเอามาถิ่มไว้อีกแล้ว มื้ออื่นเข้าไปตลาดไก่ วันนี้เลี้ยงจีน่าทั้งวัน
เป็นมักลี่
นอนนำเอ้ยทีเพิ่นเดี๋ยว
ยัง
โอ้ย ยายดีทำกับข้าวไปขาย โอ้โห
เช็ดตีนก่อนนี่ เช็ดตีน เห็นไหม เช็ดตีน
เช็ดตีนบ่
เออ เช็ดตีน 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 เช็ดตีน
เหม็นเหม็น
ดู
จักอยากเว้าอีหยัง โอ้ บ่เว้า
นะ คือบ่เว้านะ
หมาเอ้ย
อันนี้เป็นยิ่งบ่
ฮะ อีหยัง
อันนี้เป็นยิ่ง
เหี่ยวนี่ เหี่ยวนี่ ไผเหี่ยวใส่ ฮะ
โอ้ย เหี่ยวเหี่ย
ไผเหี่ยวใส่
โอ้ เหี่ยวเหี่ย
โอ้ นี่นะ โอ้
ไผเหี่ยวใส่
นี่นะเหี่ยว
ฮะ
นี่นะเหี่ยว
จีน่าเหี่ยวใส่
นี่นะเหี่ยวนี่
จีน่าเหี่ยวใส่
เหี่ยวเหี่ย จีน่าเหี่ยวแห่
หน้าเจ้าคือเป็นจังซี่ฮะ
เดิน เดิน
ทำเนียนอีก <laughs> อันจะเด็ดแต่ทำเนียน เปิดดังหลาย เปิดดังหลาย
บดเดียว โอ้ บดเดียว
เว้าสองหน้าสองตา เขาบ่เว้านำ
แม่
โอ้ย ย่านเด้ ย่านเด้
อันนี้ยี่นั้น
เหม็นตีน เหม็นตีน
ขี้ มันขี้บ่ ไผขี้ ฮะ ไผขี้
นี่ด้วย
สินอนอยู่นี่ เจ้าสินอนอยู่นี่บ่
โอ้ จูงแขนกัน โอ้ย บ่หนาวบ่เด้ มันหนาวหั่น ส่งก็บ่ใส่ มื้อนี้อากาศแบบบ่มีแดดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดไม่มีเลย จ้า จูงแขนเข้าไปหันไปนี่อยู่ เฮ้ย สั่งเด้ สั่งหมาเด้ หนาวหั่น มันเริ่มสุกแล้ว เมื่อวานนี่กินหมากหนึ่ง ใช่ ใช่ นะ ในฮังนกแล้วเนาะ กำลังม่วงนะ คั่นกินนะ ต้นน้อยๆ แต่ดกนะคะ ต้นน้อยๆ แต่มันดกนะคะ มันกำลังจะสุก ว่านกินหนึ่งลูก หวานหวาน ฮังนกเอามาจากบ้านเบาน้ำ <laughs> แค่นั้นอยู่ ยายนีทำอะไร ไข่พะโล้เหมือนเดิม ยายนีฉายาไข่พะโล้อย่างนั้น เผาปลา เผาปลา ปลาเผา เผาหลายโตแท้ โหดโพ หมดมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย หมดมื้อ เข้าไปสิได้เข้าห้องน้ำก็บ่ได้ เข้าห้องน้ำก็ตาม เดี๋ยวนี้ให้เล่นนำเพิ่น ไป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  โอ้ ไปหาล้างหน้าไป
จีน่าอยู่ไสวะ จีน่า จีน่าอยู่ไส
สิแม่นบ่หนาวที่ใส่แต่เปอะ
เฮาบ่เห็นจีน่า บ่ บ่ เฮาบ่เห็น อยู่ไส เฮาบ่เห็นจีน่า หาจีน่า
แน่ เขาบ่เล่นนำแล้วพอ เขาเมื่อยนำแล้ว
จีน่าอยู่ไสวะ
เขาเมื่อยเล่นแล้ว มาพี่ จีน่าน่ะ มาพี่
ไปนอนดีกว่า เฮาบ่เห็นจีน่าล่ะ ไปนอน จักอยู่ไส
โอ้ย โอ้ย
เฮาบ่เห็น บ่ บ่
พี่เขาอยู่พี่ วันนั้นเอาไว้น้ำนั้นมันหนาว เขาบ่เล่นน้ำ เขาเล่นน้ำเลย มันเปื้อน เขาบ่เล่นน้ำ เด็ด เฮ้ย
กินน้ำมือ
เออนะ เช็ดปากนะ ผ้าเช็ดปากอยู่บ่ แพ้เช็ด
บ่เด้อ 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 เบิ่งสิไล่จับ เบิ่ง เบิ่งสิไล่จับ
โอ้ย มื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ไม่มีตะเวนออกมาเลย จ็อกกี้เราจะไปไหนกัน ไปหาคนฟืนช่วยตุ้ยตุ้ยไหม หืม จ๊อกจ๊อก ไปบ่ ไปบ่ ไปหาเจ๊ตุ้ยตุ้ยกระโปรงแดง ย่านมัน <laughs> หัดย่าน เดี๋ยวมาจับจิน มันหัก ไผเฮ็ด ไผเฮ็ดหัก มันสิหนีบดากแล้วนะ จีน่าหักแล้ว พอดีแล้วมันสิหนีบดากเจ้า ไปไปไป โอสิเข้าห้องแล้ว โอสิไปนอนแล้ว มันสวยพี่น้องเอ้ย มันพัฒนาล้างหน้าล้างตา ว่าสิไปตุ้ยๆ ว่าสิไปขนฟืนนะคะ มาลงเตา ว่าสิไปจกถ่านจกเตา หรือว่าจังไรนะคะ ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันกับวันเสาร์นี้ก็มาเล่นกับจ็อกกี้นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะ